Here are 10 things you can do to improve your English. 10 แนวคิดเพื่อพัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษของคุณ สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะนำเสนอเรื่องของ 10 แนวคิดเพื่อพัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ โดยผู้จัดทำได้รวบรวมแนวคิดมาจาก www.easenglish.com สำหรับใครที่สนใจอยากจะอ่านบทความฉบับเต็ม ก็สามารถคลิกลิงก์คำบรรยายด้านล่างได้เลยนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับเรามากนะคะในปัจจุบัน แต่ว่าสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วอยากจะได้ไอเดียหรือว่าแนวคิดสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่ภาษาอื่นๆก็ตาม ก็อยากจะให้ลองฟังกันดูนะคะสำหรับใครที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อยากจะทราบว่า 10 แนวคิดนี้มีอะไรบ้าง ก็อยากจะให้ลองฟังดูเผื่อว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ แนวคิดที่ 1 Don't be afraid to make mistakes. Be confident. People can only correct your mistakes when they hear you make them. อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาดค่ะ Don't be afraid คืออย่ากลัวค่ะ ส่วน to make mistakes คือการทำผิดพลาดค่ะ เราอาจจะออกเสียงผิด พูดผิดไวยากรณ์ หรือว่าใช้คำศัพท์ผิด ก็ให้เรา be confident ค่ะ ก็คือมั่นใจไปเลยค่ะ เพราะว่าคนที่คุยกับเราเขาอาจจะช่วยเราแก้ไขข้อผิดพลาดได้ หรือว่าการ correct your mistake ดังประโยคที่ว่า people can only correct your mistakes when they hear you make them นั่นก็คือคนที่คุยกับเราเขาอาจจะช่วยเราแก้ไขข้อผิดพลาด แต่เขาจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นฝึกพูดนั่นเองค่ะ แนวคิดที่ 2 Surround yourself in English. Put yourself in an all English speaking environment where you can learn passively. The best way to learn is through speaking. การพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ภาษาอังกฤษ หรือ English speaking environment การสร้างสภาพแวดล้อมที่มีการพูดภาษาอังกฤษ เช่น การกดติดตามช่องสอนภาษาอังกฤษใน YouTube การดูหนัง soundtrack ภาษาอังกฤษ หรือการดูหนังภาษาอื่นๆ เช่น ภาษาเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วอ่านซับไตเติลคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ การฟังเพลงภาษาอังกฤษ การฝึกร้องเพลงภาษาอังกฤษ การสร้างสภาพแวดล้อมที่มีการพูดภาษาอังกฤษนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราได้เรียนรู้และใกล้ชิดกับภาษาอังกฤษได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการเรียนภาษาอังกฤษนี้จะต้องเป็นไปอย่าง passively นั่นก็คืออาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและอดทน จะช่วยให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้ค่ะ และวิธีที่ดีที่สุดเพื่อจะประเมินว่าเราเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว ก็คือการฝึกพูด ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่เราควรจะฝึกฝนค่ะ แนวคิดที่ 3 Practice every day. Make yourself a study plan. Decide how much time a week you are going to spend studying and stick to it. Establish a routine. Practice every day ก็คือการฝึกฝนทุกวันค่ะ Make yourself a study plan ก็คือการวางแผนการเรียนด้วยตัวเอง Decide คือการตัดสินใจค่ะว่า how much time a week you are going to spend studying นั่นก็คือตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลาในการเรียนเท่าไหร่ต่อสัปดาห์ And stick to it. การ stick to it ก็คือการยึดมั่นตั้งใจเรียนรู้ค่ะ Establish a routine ก็คือการสร้างกิจวัตรประจำวันค่ะ เช่น การฝึกท่องศัพท์วันละ 5 คำ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษจาก YouTube ทุกวัน การฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษ ก็ถือเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วค่ะ แนวคิดที่ 4 Tell your family and friends about your study plan. Get them to push you to study and also don't let them interrupt you. บอกเพื่อนและครอบครัวของคุณค่ะ ว่าคุณกำลังจะเรียนภาษาอังกฤษ Get them to push you การ push นี้ก็คือการผลักการดันนั่นเอง นั่นก็หมายถึงว่าถ้าคนในครอบครัวของเราหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เก่งภาษาอังกฤษกว่าเรา ก็อาจจะให้พวกเขาช่วยเราฝึกภาษาได้ เช่น ฝึกคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ถามตอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Don't let them interrupt you. Interrupt ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าการรบกวน หรือว่าถ้าหนักขึ้นหน่อยก็หมายถึงการขัดจังหวะค่ะ นั่นก็คืออย่าให้พวกเขาขัดจังหวะคุณ ซึ่งเราก็อาจจะต้องบอกพวกเขาไปนะคะว่ากำลังเรียนภาษาอยู่นะ ขอเวลาสักครู่จ้า แนวคิดที่ 5 Practice the four core skills: reading, writing, speaking, and listening. They all need to be worked on for you to improve. Practice ก็คือการฝึกทักษะหลักทั้ง 4 ค่ะ ทักษะที่ใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษก็มีทั้ง reading คือการอ่าน writing คือการเขียน speaking การพูด และ listening การฟัง ทักษะทั้งหมดต้องได้รับการ worked on ก็คือการทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คุณได้พัฒนาทักษะ นั่นก็คือ improve นั่นเองค่ะ แนวคิดที่ 6 Keep a notebook of new words you learn. Use them in sentences and try to say them at least 3 times when you speak.
บันทึกคำศัพท์ใหม่ลงในสมุดค่ะ Keep a notebook ก็คือมีสมุดเอาไว้จด new words ก็คือคำศัพท์ใหม่ๆนั่นเองค่ะ Use them in sentences ฝึกใช้คำนั้นในรูปแบบประโยค and try to say them และฝึกพูดคำเหล่านั้น at least three times อย่างน้อย 3 ครั้ง นั่นก็คือท่องคำศัพท์บ่อยๆ และฝึกใช้คำนั้นให้เป็นประโยค ก็จะช่วยให้เราจำได้ค่ะ แนวคิดที่ 7 Memorization of lists is one of the most common ways of learning vocabulary for a test. It's only a good exercise short-term studying because you often do not retain the information that you have learned for a test. การท่องจำรายการคำศัพท์นะคะ หรือ memorization of list เป็นวิธีการเรียนที่ผู้เรียนมักจะใช้เพื่อเตรียมตัวสอบค่ะ ส่วน vocabulary นั่นก็คือคำศัพท์นั่นเองนะคะ แต่ว่าการท่องจำคำศัพท์นี้ก็เป็นเพียงแบบฝึกหัดที่ดีสำหรับการเรียนในระยะสั้น หรือว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมกับการเรียนระยะสั้นนั่นก็คือ short term studying แต่ว่าเราเนี่ยมักจะไม่จำคำศัพท์ก็คือ do not retain เวลาที่เราท่องเพื่อการสอบนะคะ นั่นก็หมายความว่าการท่องจำคำศัพท์เพื่อการสอบเนี่ยเหมาะกับการเรียนในระยะสั้นหรือ short term studying แต่สุดท้ายในระยะยาวอาจจะทำให้เราลืมคำศัพท์ได้ง่ายค่ะ แนวคิดที่ 8 Use your body clock. If you're not a morning person, study in the afternoon. Body clock หมายถึงนาฬิกาชีวิตของคุณค่ะ ถ้าคุณไม่ใช่คนตื่นเช้าหรือ morning person คุณก็สามารถที่จะเรียนได้ในตอนบ่ายนั่นก็คือ in the afternoon ค่ะ แนวคิดที่ 9 You will find words easier to remember if you try to remember an example sentence using that words rather the word on its own. คุณจะจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือ you will find words easier to remember. Remember คือจดจำ จำ คุณจะจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคุณพยายามจำประโยคตัวอย่างที่ใช้คำศัพท์นั้นด้วย นอกจากคำศัพท์แล้วก็ควรจะจำ example sentence ก็คือตัวอย่างประโยคด้วยนะคะ ไม่ใช่จำเฉพาะคำศัพท์อย่างเดียว The word on its own นั่นก็คือคำศัพท์เพียงอย่างเดียว การแปลความหมายประโยคตัวอย่าง การดูบริบทการใช้คำศัพท์ ก็จะช่วยให้เราจำคำศัพท์ได้ดีขึ้นค่ะ แนวคิดที่ 10 Plan to take a test. You will find that you work harder when you need to study for something. ลองวางแผนตั้งเป้าว่าจะไปทดสอบภาษาอังกฤษดูค่ะ แล้วคุณจะเกิดพลังในการเรียนได้มากยิ่งขึ้น คุณจะเรียนหนักขึ้น หรือ work harder work harder ตัวนี้จะหมายถึงเรียนหนักทำงานหนัก หรือว่าตั้งใจหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณตั้งเป้าว่าจะทำอะไรบางอย่าง การตั้งเป้าเรื่องคะแนนสอบ ก็อาจจะทำให้เราขยันเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ และนี่คือ 10 แนวคิดเพื่อพัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษของคุณ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ